อีแม่ชื่อว่าบัวพันธุ์มาอาศัยวัดธรรมผาเนินอย่างนี้คำสันเกิดมาบ่เคยเห็นหน้าอีแม่จักเทื่อ
ยังละ
ถามบ่ได้ก็มีตั้งแต่ให้เลยบ่รู้เรื่องมื้อนี้ละสิถามแม่ป้าแหลมกับพ่อลุงชาลีเบิ่ง พ่อลุง
อืม
ตื่นไปครับ
กำลังฝัน
ฝันว่าจังได
ฝันว่าได้ขึ้นต้นไม้
โอ้ย
แล้วเวียกไปละเธอ
แล้วแล้วครับ
เอ่อเก็บดอกไม้ใส่หน้าคล้อง
เก็บแล้ว
ต้มน้ำห้อนน้ำอุ่นให้หลวงปู่
ต้มจนสีเย็นแล้วครับ
นวดให้หลวงปู่
นวดแล้ว
นวดแล้วบอก
ครับ
เก่งบ่ละนวด
เก่งครับ
เต้เออบัวพันแล้วเวียกไป
แล้วแล้วพ่อลุง
เออกวดสาทะไอ้กวดศาลาถูศาลาล้างถ้วยล้างจานล้างกระโถนให้หลวงปู่
จ้าแล้วเบิดซุอย่างแล้วล่ะ
ส่วนเดินวัดเป็นหน้าที่ของพ่อลุงต้องกวาดตาดให้สะอาดเกลี้ยงมินลิ้นไปเลย
สะอาดจังไดพ่อลุงคือยังโหคือเก่าอยู่
อ่ามือนี้พ่อลุงใส่วิสามัน
มันเป็นยังไงพ่อลุงวิชามัน
แขนเปใต้หุ่มม่วงหลับปัดมือมือเนี่ย
โอ้ยขย้อนละนอนใส่วิชามันดูไหลจนอ้วนขึ้นตึ้งขึ้นตึ้งขึ้นเนาะ
อืมข้อกูสั่นเข่าสั่นเข่าปั่นอึ้ง อันแม่ป้ามึงก็ไปเอายาอนามัยมาให้หลวงปู่
คือโดนแท้
หลวงปู่จมว่าเก็บขาเก็บขาไปป้ามึงไปเอายาอนามัยพุ่นน้องฮี่
มองลิบลิ่วแถวทิวพนา ใกล้คำยำสนธยา หนุ่มชาวนาก็เลิกจากงาน คุณพ่อเดินหน้า เราพากันเดินกลับบ้านท้ายสุดก็คือแฟนฉันเมื่อก่อนนั้นรักปานจะกลือ
โอ้ย หมอมา
คุณหมอเชิญนั่งค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญนั่งคุณหมอ
ค่ะ
เอออีแหลมเอ้ยอีหาดึงใส่มึงเอ้ยใส่ไปเอายาซ้ำนี่กับบ่มา
ยังว่าแม่นเล่าไปจังใดล่ะพ่อลุง
เอ๊ะ
จังหวะที่ล่ะ
ตาชลีไปป้อยแกทำไม
เออใส่บ่ดำบ่แดงแหม
โอ้ยยามันขาดเลยวานแกไปตลาดไปซื้อยามาให้เดี๋ยวแกก็กลับมา
โอ้เหรอ
เออ
อ๋ออ๋อหมอนี่มาจากไหนเนี่ย
มาจากอรไมนี่แหละ
อนามัยอนามัยหนองฮีนี่นะ
อรไมหนองฮีนี่แหละ
แล้วที่ที่หน้าอกเขียนว่าโรงพยาบาล
เออก็ไปได้ทุกที่แหละเนาะ
ไอ้ไอ้พอยอเนี่ยมาย่อมาจากไหนพอยอเนี่ย
พยาธิแหลม
พยาธิแหลม
ตีตาพวกกูก็คักแน่
เอาเจ้าที่แหลม
ก็กูนี่แหละเนาะ
ปาดใส่สุดดีมาคือแต่แหลม
คือยัง
ว่าคำว่ามันมาเพราะไงผม จังไหนจะได้เป็นหมอเท่านี้
ไม่ได้เป็นจังได้ไปเอิ้นหาหมออยู่อนามัยเห็นแต่เปิดประตูสวาใส่แวอยู่สงสัยที่พักเที่ยงไปกินข้าว
อืม
เอิ้นหาใจกับมิดมีมึงเหลียวไปเห็นสูตรตากอยู่หลังอนามัย กูสิบรรจุหมอก็น่าสนุก เลยบรรจุเรียบร้อยสินี่
ตรวจให้หลานแน่แหลม
โอ้
โอ้ยเนาะ
เก็บท้อง
มันเป็นไดล่ะเจ็บท้องจ้องใส่หน้าผากไข้แน่บ่
จองใส่แอล
โอ้จ้องใส่แอว
บ่ทันไข้ดอกป้า
อืม
หมอหันไข้
จ้า
เอาอันนี้ไม่หยังแหลม
อันนี้เนี่ยหมอตรวจ
น้องตรวจหมอ
เออ
น้องหมอตรวจ
เออ
โอ้แหลมแหลม
ฮะ
ป้าเจ้าใส่คือคือแต่เท่า
คืออย่าง
คือสนเขาลิง
แม่มึงตี
ตี
โอ้
ตัวนี้นะป้า
มึง ห้อย
เป็นไหน
อีนั่งนี่บักถือกหลายเว้ย
มันมักก้อยเด็ก
กูว่าแล้ว
ผู้ใดว่าข่อยบ่กินดิบจักเทื่อ
ว่ากินดีจังได้อันตำบักฮุงนั่นตำบักสมนั่นนะกูว่าพยายามต้มซะก่อน
เอามันบ่แม่นแนวต้มเนาะป้า
อย่าเถียงหมอ โอ้
เป็นจังได
เป็นไหนเท่า
กระเพาะเป็นลำไส้ตัวนี้ไหม
ฮะ
ฮะ
กระเพาะเป็น เออกระเพาะเป็นแผล
เออเขาว่าสัตว์ได้กระเพาะเป็นลำไส้วะนี่มีมียาให้หลานมั้งล่ะเท่า
โอ้ยสบายเลยชุดเดียวได้ความ
ยาน้ำหรือยาเม็ด
ชนิดเม็ด
ชนิดเม็ดเป็นชุดโบแหลม
เป็นชุดเอาละ
ปาด
สามเม็ด
ป้าแม่ป้า
นะ
มันกินบ่ได้ดอก
เปียง
โอ้มันสิเข้าปากหลุมตีเดี๋ยวนี้
ปาด
เอาก็หาวิธีกินได้ไหมเนาะ
เพชรยังไงแหลม
สีกปากให้กว้างๆอ่ะนะ
ปาด
โอ้ยกินบ่ได้ดอกป้าท้องเศร้าก็สิได้ปัวปากอีกคือเก่า
พูดว่า
โอ้ความนั่นความนี่อินนี่จะมันยา
หิยาแม่มึงกี่ยา
นี่บ่ อันธรรมดานี่มัน เป็นกระเพาะเป็นลำไส้มันโลหิตจางมักวิน
อืม วินแล้ว
ก็วิ่นอยู่ได้ล่ะป้า
ไม่ยังแหลม
ยาดม
ปาด
โอ้ย
เอา
โอ้ยแหลมไม่ค่อยขอซะแหลม
ขอไปยั่ง
เขาจะไปให้เมียอบตบ้านหนองฮีดอก
ถือว่าว่างแค่เที่ยแล้ว
เรามักดมยาดม
ยี่ใส่บุเนี่ย
ครับ
โอ้
โอ้ยน้องแม่ป้าบ่มียาอื่นติเดี๋ยวนี้
โอ้ย ก็ได้ยินว่าเป็นมาดขาวยาสอดก็มีนี่
โอ้ยบ่ได้เป็นดอกผู้ใดว่าเดี๋ยวนี้
มาเป็นบอก
บ่
ยาสอดจังไหนมันคือบักขามหวานเพชรบูรณ์เถอะ
ผลิตมาจากนั้นละมีท่านั้นกองก้นขึ้นฉีดยา
ฉีดยา
โอ้ย
โอ้ย
เข็มก็กลุ่มแต่
เข็มจังไดคือบ่มีปลายเข็มเดี๋ยวนี้
ที่ได้เข็มปลายเข็ม
โอ้โอ้
บ่ล่วงบ่เสียดดอก
ฮะ ไม่ยัง
ย่านเข็ม
ญาติที่ยังเอ่ยเนี่ย
เอามันใหญ่เนาะ
โอ้มันจะนู่นใหญ่คือว่าเอาตัวนี้คือว่าสั่นจัง
ที่เศร้า
มันก็คนละอย่างเนาะ
ว่าปะคอพุดดอก
ที่มันยากเนาะ
เออบ่ฉีดบ่ฉีดแล้ว
บ่เสียบ่เสีย
เพราะว่าแต่มันญาติน่ะกูก็ญาติคือกันขั้นรุ่นนี้
แม่ครับ
อืม
มาจังไดลูก
เว้าเรื่องอีพ่อสู่ลูกฟังแหน่พ่อคำสันเป็นผู้ใดครับแม่
อันเลี้ยงพ่อนี่ถามแม่ป้าก็ได้
พ่อคำสันเป็นไผ
เป็นผู้ชาย แม่มึงเป็นผู้หญิงนั่งเพ้อเวอร์อยู่เนี่ย
โอ้
มันเว้าเล่นไปทั่วเนาะแม่ป้าก็ได้
ว่างไหน
คำสันไปโรงเรียนบ่ได้เขาล้อว่าบักลูกบ่มีพ่อ
อืม
คำสันก็อยากฮู้จักถามบ่ได้มีแต่ถ้าให้กับให้นะอีแม่น่ะเว้าสู่ลูกฟังแหน่ครับ
ไม่พอจะเกิดมาแต่ใส่
เว้าสู่ลูกฟังได้ล่ะเอ้ย
คำสัน
ครับ
บ่ต้องน้อยอกน้อยใจดอกลูกหลา บักหลามีพ่ออยู่ตัวลูก
แล้วพ่อคำสันอยู่ไสครับแม่
พ่อเฮาตายแล้วตัวลูกหลา
อืมตัวรถหลาเด็กน้อยตัวไหนมันก็เสียดอก
อืม
แม่นบ่พ่อลุง
อืมคือจังแม่เจ้าตัวนั่นล่ะ
ตัวจังไดพ่อลุง
โอ้คือจังแม่เจ้าเว้าแล้วโอ้ปากกูก็ได้
ขย้อนละแม่ถามบ่ได้อีแม่ให้บ่นั่น
มันแม่มึงโศกตัว
มันหนูจังซี่ก็บ่ถามให้อีแม่แล้วเสียใจดอกพ่อลุง
อืมอืมบ่ต้องทำมันเนี่ย
บัดนี้คำสันตั้งใจแล้วตัดใจแล้วทำใจแล้วบัดนี้ตกลงปลงใจแล้ว
โอ้คำสันที่สมัครสวน้ำเขาติบาทเมื่อนี่
สิบวช
โอ้สิบวช
ครับ
บวชจังไหนเป็นเล็กน้อยน่ะ
บวช
น้อยๆก็บวชได้คือเก่านั่นล่ะ
ใช่แล้วป้า
บวชได้จังไหนหัวตะยูปสองนึง
มันจะเรียนหนังสือหรือ
เอาบวชเข้าไปแล้วก็ให้คนสอนหนังสือให้ก็ไปสอบเทียบเอา
ไผสิสอนให้อยู่เนี่ย
แม่ป้านั่นเด้
โอ้ยให้แม่ป้าสอนก็สบายแล้วแม่ป้าจบจากกศนมาใหม่ๆเออ
กศน ย่อมาแต่ใส่แหลม
กินสุแนว
อืม
จะว่าที่ล่าจาก หมอไปสมัครอบตอยู่เนี่ย
ไอไอไออบตอบตนี่ย่อมาแต่อบตนี่
เอิ้นบ่ติง
เอาคือเจอบ่จริง
อาทิติงจะได้แดกเราขาวแล้วก็เศร้าอยู่ละเราขาวอันนี้ที่ไปใส่เตีย
บ่ได้ไปใส่หรอจี
นั่งอยู่หันแหละเออ
โอ้ยอบตน้องฮีบ่เป็นเบิดทุกคนดอก
คอยเห็นอยู่บ้านคอยดอกว่า
โอ้ติ